เสียงนกกระจิบกระจอกเจื้อยแจ้วจากพุ่มไม้ข้างรั้วไม้ไผ่ ดังกระทบหู พร้อมสายลมอ่อนที่พัดเอากลิ่นหอมของดินเปียกน้ำค้าง ลอยเข้ามาในบ้านหลังเล็กๆกลางทุ่งนา ตา ตาอยู่ไหน เสียงแหลมปนใสของเด็กชายวัย4 ขวบดังลั่นจากใต้ถุนบ้าน บนเรือนสูง ตาทองดี ชายชราวัย60 ปี ผิวคล้ำแดด ผมขาวแซมแต่ตาทอง แววใจดี กำลังนั่งแกะฝักบัว เพื่อเตรียมไว้ถวายพระตอนเช้า เขาหันหน้าลงไปมอง พลางยิ้มกว้างจนตีนกาข้างแก้มหย่นเข้า อยู่บนนี่แหละไอ้ปั้นจะเอาอะไรหรือ จะขึ้นไปหาตา เดี๋ยวนี้เลย ตาทองหัวเราะเบาๆ วางฝักบัวลงบนกระด้ง แล้วลุกเดินจากบันไดไม้ พอถึงพื้นดินก็ซ่อนตัวไอ้ปั้นอุ้มขึ้นแนบอก อ้าว ขึ้นมาก่อนเถอะ แล้วจะช่วยตาแกะฝักบัวไหมเนี่ย เจ้าปั้นพยักหน้า พลางกอดคอตาไว้แน่น จะช่วยทุกวันเลย บ้านไม้หลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าที่ยกพื้นสูง ข้างใต้มีแคร่ไม้เก่าๆ วางขนานกับร่มเงาต้นมะม่วงใหญ่ ด้านข้างบ้านมีร่องน้ำเล็กๆ ไว้ใช้รดต้นไม้ ดอกไม้ในกระถางดินเผาเรียงรายอยู่หน้าบ้าน บางต้นก็เป็นดอกดาวเรือง บางต้นก็เป็นสะระแหน่กับใบโหระพา ทุ่งนาสีเขียวสดไกลออกไปเป็นฉากหลังของชีวิตตาทองกับเจ้าปั้น ทุกวันของสองคนนี้ เริ่มต้นและจบลงอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เจ้าปั้นเป็นเด็กชายผิวแก้มอมชมพู ผมหยิกฟูตามธรรมชาติ ชอบใส่เสื้อลายการ์ตูนกับกางเกงขาสั้นลายสก๊อต มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่คนทั้งหมู่บ้านรู้ดีคือ ติดตาอย่างกับเงา ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น งานบุญงานวัด งานบวช หรืองานทำความสะอาดวัด ถ้ามีตาทองดีก็ต้องมีเจ้าปั้นควบคู่ไปด้วยเสมอ วันนี้ตาจะไปวัดอีกไหม เด็กชายถามในขณะที่มือเล็กๆแกะฝักบัวได้ทีละเม็ด วันนี้มีคนถวายเพล ตาจะไปช่วยยกกับข้าวให้อีป้าแจม ปั้นไปด้วย แดดมันร้อนนะลูก ตาจะปั่นจักรยานไปไกลอยู่ ไม่เป็นไร ปั้นไม่กลัวแดด ปั้นอยากไปกับตา ตาทองดีมองเจ้าปั้น แล้วถอนหายใจเบาๆ เขาเคยพยายามห้ามแล้วหลายครั้ง แต่ก็แพ้ให้กับดวงตากลมโตคู่นั้นทุกที เออ ถ้าไม่งอแง ไม่ง่วงกลางวัดอีก ก็ไปด้วยก็ได้ เย่ เจ้าปั้นลุกขึ้น ยืนบนแคร่ไม้ แล้วกระโดดไปกอดตาเต็มแรง ตาทองดีใจดีที่สุดเลย ตาทองดีหัวเราะออกมาเบาๆ ไอเด็กบ้า แต่ก็เป็นเด็กของตาจริงๆนั่นแหละ แสงแดดยามสายสาดผ่านกิ่งมะม่วง ลงมาเป็นลำๆ ทอดเงายาวข้างแคร่ไม้หน้าบ้าน เสียงไก่ขันห่างๆ ดังกล่อมเหมือนเพลงพื้นบ้านเบาๆ ตาทองดีสวมเสื้อแขนยาวสีหม่น ปลายแขนพับขึ้นครึ่งข้อ นั่งเช็ดเบาะรถจักรยานที่จอดอยู่ข้างเรือน ด้านหลังติดเบาะไม้เล็กๆ ที่เอาไว้ใส่แผ่นฟองน้ำบางๆ มารองไว้ กันไม่ให้หลานเจ็บก้นเวลานั่ง จะไปวัดอีกแล้วเหรอตา เสียงเด็กดังมาแต่ไกล เจ้าปั้นวิ่งตีนเปล่ามาด้วยความเร็ว หน้าตาแดงเพราะเพิ่งวิ่งเล่นหลังบ้าน ดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความดีใจ ไปครับ มีงานกวาดลานวัด ตาเขานัดไปช่วยกันตั้งแต่เช้า ปั้นไปด้วย ไม่ได้ วันนี้แดดแรงนัก เดี๋ยวเอ็งไม่สบาย ตาทองดีพูดเสียงเรียบ แต่มือยังเช็ดเบาะรถไปเรื่อยๆ ไม่ไปไม่ได้ ปั้นจะไป ปั้นไม่กลัวแดด เสียงงอแงเริ่มตามมา น้ำตาเริ่มคลอที่ขอบตา เด็กชายยืนมองตาด้วยสายตาอ้อนสุดกำลัง ตาทองดีถอดหายใจ ลูกเอ้ย มันร้อนจริงๆนะ วันนี้แดดเปรียงเชียว ไม่กลัวจริงๆตา ปั้นอยากช่วยกวาดวัดด้วย เมื่อได้ยินอย่างนั้น ตาทองดีก็หยุดมือ หันไปมองหลานสักพักก่อนจะยิ้มอ่อน พูดแบบนี้ ตาจะไม่ให้ไป ก็ใจดำเกินไปแล้วสินะ เจ้าปั้นยิ้มทั้งน้ำตา วิ่งไปคว้าหมวกฟางที่วางอยู่บนขื่อบ้านมาสวม หัวเล็กๆโผล่ออกมาจากใต้หมวก ดูตลกน่าเอ็นดู พร้อมแล้ว โอเค งั้นขึ้นเลย แต่อย่าร้องบนกลางทางล่ะ ตาทองดียกเจ้าปั้นขึ้นวางบนเบาะหลัง แล้วใช้เชือกเล็กๆรัดพาดไว้เบาๆ พอให้ปลอดภัย แล้วขึ้นคร่อมจักรยานคันเก่า ล้อที่ปั่นไปบนถนนดินส่งเสียงก๊อบแก๊บใต้เงาไม้ สองตาหลานเคลื่อนไหวไปตามถนนสายเล็กในหมู่บ้าน ข้างทางมีต้นตาลสูงเรียงราย ทุ่งนาเขียวขจี พัดไหวตามแรงลม แม้แดดจะร้อนจัด แต่เสียงเพลงเด็กๆ ที่เจ้าปั้นร้องออกมาจากเบาะหลัง ก็ดูเหมือนจะทำให้ทุกอย่างชุ่มเย็นขึ้นทันตา จับปูนา ขย้ำปูนา ตักปลามาใส่ข้อง เสียงสดใสร้องเพลงดังไม่หยุด ตาทองดีหัวเราะออกมาเบาๆ ปั้น นี่จะร้องถึงวัดเลยไหมลูก ร้องตลอดทางเลย ตาจะได้ไม่เหนื่อย เอ็งร้องจนตาลืมเมื่อยเลยจริงๆล่ะ ตาทองดีตอบพลางยิ้มมุมปาก เมื่อถึงวัด ตาทองดีจะจอดรถข้างศาลา ก่อนจะช่วยเจ้าปั้นลงจากเบาะ เด็กชายวิ่งเข้าไปในลานวัดทันที เหมือนรู้หน้าที่ สวัสดีครับหลวงพ่อ อ้าว เจ้าปั้นมาด้วยอีกแล้วนะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะลูก ไม่เป็นไรครับ ปั้นสู้แดด ตาทองดีเดินตามหลังช้าๆ มองหลานชายตัวเล็กๆ ที่วิ่งไปช่วยถือไม้กวาดให้ยายแจ่ม ด้วยแววตาอ่อนโยน เขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตยามแก่จะมีอะไรดีไปกว่าการที่เห็นรอยยิ้มของหลาน ที่เกิดขึ้นเพียงเพราะได้มาวัดกับตา เย็นวันนั้นขากลับบ้าน เจ้าปั้นเงียบไปนิดนึง พิงหลังตาบนเบาะไม้ แดดยามเย็นอ่อนลงจนเหลือเพียงไออุ่น เหนื่อยไหมลูก ตาถามเบาๆ เจ้าปั้นไม่ตอบเพราะหลับไปแล้ว ตาทองดีลดความเร็วของจักรยานลงอย่างระมัดระวัง พึมพำกับตัวเองว่า ลูกตาเอ้ย ถึงแดดจะร้อน ถึงทางจะไกล แต่มีเอ็งไปด้วย ตาไม่เหนื่อยเลยสักนิด ลานวัดกว้างใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ครึ้มเงา ลมเย็นพัดเบาๆ ทำให้ธงสีต่างๆ ที่แขวนไว้หน้าศาลาวัดสะบัดไหวอย่างนุ่มนวล เจ้าปั้นในชุดเสื้อแขนสั้นลายการ์ตูนและกางเกงขาสั้น กำลังเดินถือถังน้ำเล็กๆ อย่างตั้งใจ ดวงตากลมโต มองพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง เหมือนมีภารกิจสำคัญ เบาๆนะลูก เดี๋ยวน้ำหกหมด เสียงตาทองดี ดังมาเบื้องหลัง ขณะที่เจ้าปั้นกำลังย่องยกถังน้ำไปวางหน้าศาลา ได้ครับตา เจ้าปั้นตอบเสียงดัง ยิ้มกว้างจนแก้มป่อง ตาทองดีมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อบอุ่น เขายืนยิ้มอยู่ใต้ต้นโพ มือกอดอกข้างลำตัว ดวงตาหยีผ่อแสงแดดยามสาย สะท้อนผ่านซุ้มประตูวัด เอาเจ้าปั้นมาไหว้พระก่อนลูก ตาทองดีเรียกเมื่อเจ้าปั้นจัดแจงว่าถังน้ำเสร็จแล้ว เด็กน้อยวิ่งมากอดขาตา แล้วกุมมือเดินเข้าไปในโบสถ์ ศาลาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไม้เก่าแก่ ตั้งอยู่กลางห้อง สงบเงียบ เย็นชื่นใจราวกับตัดขาดจากโลกภายนอก เจ้าปั้นก้มลงกราบด้วยท่าทางเป๊ะตามที่ตาสอน พุทโธธัมโมสังโฆ เด็กน้อยพึมพำตามเสียงกระซิบของตาทองดี หลังจากไหว้พระเสร็จ เจ้าปั้นก็รีบวิ่งออกไปหน้าศาลาอีกครั้ง เพื่อไปรับหน้าที่ คนส่งขันน้ำให้ญาติโยมที่มาทำบุญ หลวงพ่อทองมั่น เจ้าอาวาสวัดหนองขวาม เดินเข้ามายืนดูเด็กน้อยอย่างเอ็นดู ไอ้ปั้นนี่ขยันจริงนะโยมตา มันอยากช่วยครับหลวงพ่อ ตาไม่อยากขัดใจ เอ็นดูมันจริงๆ วันไหนไม่มา วัดเงียบเลยนะโยม ตาทองดียิ้ม หัวเราะเบาๆ คนในวัดเขาก็แซวว่ามันเป็นเด็กวัดประจำตาทองดีไปแล้วครับ หลวงพ่อหัวเราะเสียงนุ่ม ดีแล้วโยม เด็กเล็กถ้าผูกใจอยู่ในวัด ตั้งแต่ต้น ใจก็ไม่อยากไปไกลจากความดี ตาทองดีพยักหน้าเบาๆ ในขณะที่เจ้าปั้นวิ่งกลับมาอีกครั้ง พร้อมขนมที่ใครไม่รู้ยื่นให้ ตาตา ป้าคนนั้นเอาขนมให้ด้วย เขาเห็นว่าลูกตาขยัน ก็เลยเมตตานะสิ ปั้นชอบมาวัด เพราะตาก็อยู่ วัดก็น่ารัก ตาทองดีมองหลานชายตาแป๋วที่ยิ้มแป้นให้ขนมในมือ ก่อนจะเงยหน้ามาสบตากับตาอีกครั้ง รอยยิ้มของเด็กกับรอยยิ้มของคนแก่ประสานกันอย่างกลมกล่อม แสงแดดอ่อนยามสาย ยังส่องผ่านซุ้มไม้เหนือศีรษะ ลมพัดผ่านใบโพธิ์ไหวเบาๆ เสียงระฆังที่ผูกไว้หน้าศาลาดังกรุ้งกริ้งไปตามจังหวะ และภายในหัวใจของตาทองดี ไม่มีเสียงใดไพเราะเท่ากับเสียงหัวเราะของหลานชายที่วิ่งอยู่ในวัด เสียงนกเอี้ยงเกาะสายไฟร้องเซ็งแซ่ท่ามกลางแดดแรงของยามสาย แสงแดดส่องแหลมเหมือนมีหนาม ดินริมทางเริ่มแห้งแตกระแนง ลมพัดมาเพียงพอให้ฝุ่นฟุ้งขึ้นแล้วตกกลับลงไป ตาทองดีเงยหน้ามองท้องฟ้า ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหันไปหยิบผ้าขาวบางลายดอก ผืนหนึ่งมาพับเป็นสามตอนอย่างบรรจง เตรียมไว้ก่อน แดดแบบนี้ เดี๋ยวลูกตาไม่สบาย เจ้าปั้นในขณะที่ยังตื่นเต้น กับการจะได้ไปวัดอีกวัน วิ่งวนอยู่ข้างๆล้อจักรยานคันเก่าที่พิงอยู่ใต้ต้นมะม่วง ตาตา รีบไปเร็ว เดี๋ยวเขาทำบุญเสร็จหมด รอแป๊บลูก ตาขอห่อผ้าก่อน ตาทองดีวางขวดน้ำเย็นลงในกระเป๋าผ้าอย่างเบามือ ใส่ผ้าเช็ดหน้าเล็กๆอีกสองผืน น้ำเปล่าขวดจิ๋วหนึ่งขวด กับพัดไม้ไผ่ที่ทำจากทางมะพร้าว ตา เตรียมของเยอะจังวันนี้ เจ้าปั้นถามอย่างสงสัย ก็เตรียมไว้ให้เอ็งนั่นแหละ ตาจะได้แน่ใจว่า เจ้าปั้นจะได้ไม่เป็นอะไรกลางแดดร้อน ตาทองดียกเจ้าปั้นขึ้นเบาะหลังเหมือนทุกวัน ใช้เชือกผูกเบาๆรอบเอวหลาน แล้วสวมหมวกฟางปีกกว้างให้ ก่อนจะเอาผ้าขาวบางคลุมทับตัวเด็กทั้งตัวไว้ อ้าว ไปกันลูก เสียงล้อจักรยานบดกับถนนดินยังคงดังแผ่วอยู่ใต้เงาไม้ สองตาหลานปั่นจักรยานผ่านทุ่งข้าวที่เริ่มออกรวง เจ้าปั้นไม่พูดอะไรมากนักในตอนเช้านี้ คงเพราะแดดแรงจนต้องซุกตัวอยู่ในผ้าคลุม ตาทองดีหันไปมองหลานเป็นระยะ ยังไหวไหมลูก ไหวครับ แค่ร้อนนิดหน่อย แต่ปั้นไม่ง่วงนะ เสียงหลานดังลอดมาจากใต้ผ้าคลุม แต่ขากลับต่างจากขามา หลังจากทำบุญเสร็จ วิ่งเล่นที่วัด ช่วยกวาดลาน และกินขนมที่ใครๆยื่นมาให้หลายมือ เจ้าปั้นก็เริ่มหาวอดๆ ตาทองดีรู้สึกได้ทันที ตอนที่หลานซบหลังเขาเงียบๆ ไหวไหมปั้น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมหายใจเบาๆ ที่แตะอยู่กลางหลังของตา เด็กน้อยหลับไปแล้ว ตาทองดีจอดรถชั่วครู่ หยิบผ้าขาวบางออกมาคลุมตัวหลานใหม่อีกครั้ง ขึงหมวกฟางให้บังแดด แล้วค่อยๆปั่นต่ออย่างช้าๆ สายลมที่ร้อนระอุพัดผ่านใบหน้าของชายชรา แต่เขาไม่หยุด เขายังยิ้ม แม้เหงื่อจะไหลตามกรอบหน้า เขายังปั่น แม้แดดจะส่องจนเงาของเขาและจักรยานทอดยาวไกล ข้างหลังเขามีชีวิตเล็กๆที่กำลังหลับใหลในอ้อมแขนของความห่วงใย เมื่อกลับถึงบ้าน ตาทองดีจอดรถจักรยานใต้ต้นมะม่วง แล้วค่อยๆอุ้มเจ้าปั้นลงมาอย่างเบา มือข้างหนึ่งรองคอ ข้างหนึ่งซ้อนตัว แนบอก เด็กน้อยละเมอเบาๆ ตา อยู่นี่แล้วลูก กลับถึงบ้านแล้ว ตาทองดีพาเจ้าปั้นขึ้นเรือน วางเขาลงบนเสื่อผืนนิ่มกลางห้อง แล้วหยิบพัดใบจากมาพัดเบาๆ ถึงจะแดดร้อน ตาก็จะพาหลานไปวัดทุกวัน ถ้าเอ็งยังอยากไปกับตาแบบนี้ ท้องฟ้าเช้าวันนี้ดูแปลกกว่าทุกวัน เมฆครึ้มสีเทา อมฟ้าลอยเหนือทุ่งนา ลมพัดใบไม้ไหวระลิก คล้ายสัญญาณเตือนว่าฝนกำลังมา ตาทองดีนั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ต้นมะม่วง มือกำลังเช็ดเบาะจักรยานเบาๆ แต่สายตาเหลือบมองท้องฟ้าเป็นระยะ วันนี้คงไม่ได้ไปวัดละมั้ง เขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะหันไปมองหลานที่กำลังปั้นดินเล่นอยู่ข้างบ้าน ปั้น หืม เด็กชายเงยหน้าขึ้นทันที วันนี้ฟ้าครึ้มแบบนี้คงต้องอยู่บ้านแล้วล่ะลูก ตากลัวฝนตก ดวงตากลมโตของเจ้าปั้นเปิดกว้าง ริมฝีปากเริ่มสั่น ไม่เอา ปั้นอยากไปวัด ตาจะไป ปั้นก็จะไป ลูกเอ้ย ตาทองดีถอนใจ วันนี้มันไม่เหมือนทุกวันนะ ถ้าฝนตกกลางทาง เดี๋ยวเจ้าจะไม่สบาย ไม่กลัว ปั้นไม่กลัวฝน น้ำตาเริ่มเอ่อขอบตา ตาจะไปไหน ปั้นก็จะไปด้วย เสียงของเจ้าปั้น ทั้งดื้อ ทั้งจริงใจ เด็กน้อยที่เคยร้องเพลงบนเบาะหลังจักรยาน คงรับรู้แล้วว่า ไม่ว่าอากาศแบบไหน ที่ที่ดีที่สุดของเขา คือที่ที่มีตา ตาทองดีนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ งั้นไปก็ไปลูก ตาจะหาผ้าคลุมให้ ไม่นานหลังจากนั้น จักรยานเก่าก็เริ่มเคลื่อนตัวออกจากลานบ้านอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แสงแดดจัด แต่ภายในเมฆครึ้ม เสียงลมพัด กับกลิ่นฝนที่กำลังใกล้เข้ามา เจ้าปั้นนั่งนิ่งๆ อยู่บนหลังเบาะ ผ้าขาวบางคลุมตัวไว้แน่น หมวกฟางเก่าครอบศีรษะเอียงนิดๆ ตาทองดีหันไปดูเป็นระยะ และปั่นจักรยานอย่างระมัดระวัง เย็นไหมลูก ไม่เย็นครับตา ปั้นอุ่นเพราะอยู่กับตา คำนั้นทำให้รอยยิ้มของชายชราเปื้อนบนใบหน้า แม้เม็ดฝนเริ่มตกมาทีละหยด ระหว่างทางสองตาหลานไม่ได้หยุด ฝนเริ่มลงเม็ดแรงขึ้น แต่ไม่ถึงกับซัดหนัก ผิวหน้าทั้งสองคนเปียกชื้น เสื้อผ้าชุ่มน้ำ แต่ตาทองดีก็ยังปั่นไปข้างหน้าไม่หยุด ไม่ใช่เพราะอยากจะไปวัดให้ทัน แต่เพราะเขาไม่อยากให้หลานชายต้องเสียน้ำตา เพียงเพราะตาเลือกไม่ให้ไปด้วยกัน เมื่อถึงวัด ทั้งสองคนจอดจักรยานใต้ศาลาเก่าๆ ตาทองดีรีบจับเจ้าปั้นลงจากเบาะ หยิบผ้าเช็ดหน้าซับน้ำฝนออกจากแก้มกลมๆ อย่างเบามือ เหนื่อยไหมลูก ไม่ครับ แค่ง่วงนิดเดียว เจ้าปั้นตอบเสียงอ่อน แล้วค่อยๆซบลงที่แขนของตา หลับอย่างอุ่นใจ ตาทองดีนั่งนิ่ง ไม่ขยับไปไหน แม้เสื้อจะเปียก แม้ลมจะพัดหนาวไปถึงกระดูก แต่ในอ้อมแขนของเขามีหัวใจน้อยๆ ที่วางใจเขาอย่างที่สุด เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่กลบไม่ได้ความเงียบสงบในใจตา กลบไม่ได้ความรัก ที่เขามีให้หลานทุกหยด ทุกเสี้ยวลมหายใจ ยามเย็นในหมู่บ้านเงียบสงบ ท้องฟ้าไหลเฉดจากฟ้าใสเป็นสีส้มอ่อน เหลืองทอง แล้วละลายหายกลืนไปกับม่วงหม่นของพลบค่ำ ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน แคร่ไม้ไผ่เก่าๆยังอยู่ที่เดิม ตาทองดีนั่งเอนหลังพิงหมอนสามเหลี่ยม มือข้างหนึ่งพัดใบจาก พัดไล่ยุงไปพลางๆ ข้างกายเขา มีเจ้าปั้นนั่งไขว่ห้าง มือเล็กๆ ลูบขาแก้วอย่างเก๋ๆกังๆ ตา เสียงเรียกเบาๆ ดังขึ้นท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด หืม ถ้าหนูโต หนูยังไปวัดกับตาได้ไหม ตาทองดีนิ่งไปเพียงครู่เดียว ก่อนจะหันมามองหลานชายที่กำลังมองท้องฟ้า เด็กน้อยไม่รู้หรอกว่าคำถามนี้ มันทำให้หัวใจคนแก่สั่นนิดๆ เขาเอื้อมมือไปลูบหัวหลานเบาๆ นิ้วมือสากลูบผมนิ่มๆ อย่างแผ่วเบา แล้วพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ถึงหนูจะโตแค่ไหน ตาก็จะรอไปวัดกับหนูเสมอ เจ้าปั้นยิ้มกว้าง ดวงตาเปล่งประกาย แบบเด็กที่ได้คำสัญญาจากคนที่เขารักที่สุด งั้นหนูจะไม่ลืมนะตา หนูจะโตแล้วพาตาไปวัดเอง ได้สิ ถึงวันนั้น ตาก็นั่งเบาะหลังให้หนูปั่นบ้างละกันนะ ตาต้องสัญญานะ ตาสัญญา เสียงหัวเราะใสๆ ดังขึ้นอีกครั้ง ลมเย็นพลิ้วผ่านใบไม้ เงาต้นไม้ทอดยาว ลงบนพื้นหญ้า เสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆ เป็นแบ็กกราวด์ของฉากที่งดงามที่สุดในชีวิตของชายชรา ตากับหลานนั่งเคียงกัน มองฟ้าที่ค่อยๆมืดลง ไม่มีบทสนทนาอีก ไม่มีเสียงเพลงใด มีเพียงความเงียบสงบ ที่แฝงด้วยคำว่า รัก เต็มหัวใจ